พบกันอีก แล้วกับลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่นะครับเนาะเอาบังคือมีบังหนาว
อ๋อพอดีสวนเจ้าของสวนครับ
<laughs> ในห้องพี่วะเนี่ยเอาวะ
บัวครับ เอาอันนี้ก่อนพี่
เนี่ย
ตัวนี้ไปเก็บมาพอดี
เป็นน้อยๆดอกนะ ผัดหมี่ครับ ผัดหมี่กินกับส้มตำครับมื้อนี้ครับ
ก็กินกับเดี๋ยวพม่าที่มาตี พม่ามายึดเหรอ
<laughs>
แค่นาน
ตำบักกล้วยเตด แม่นบ่ภาษาเหนือเอิ้นว่ากล้วยเตดบ่วะ
แม่นแม่นแม่นมั้ง จำบ่ได้ครับ อ่ะ
ข้าวแลงบ่เนี่ย คือว่าผัดบักนัดอันนี้ว่าเขา
บัวอยู่ครับบัวทำเปรียวครับ
โอ้นี่ข้าวเที่ยงวะเนี่ยบ่เอาละ ข้าวเที่ยงกินได้ก่อนแล้วเนาะ ข้าวเที่ยงนี่ข้าวมื้อใดนี่
เขาเที่ยงครับ เดี๋ยวผมเปรียวไปเดี๋ยว
ไปแดกนี่เสียยังวะ
บัวท่านในไฟเปิดได้ครับอันนั้น
หมูโจกำลังสิตำส้มตำครับ นี่ครับ มือตำส้มตำครับมือหนึ่งมีผัดหมี่ครับ ผัดหมี่โคราชครับ ผัดหมี่โคราชแต่มากินที่ยะลา แซ่บๆ บาดนิดนึงเวลากิน ครับ มาเด้อครับกินข้าวนำกันเด้อครับ โจตำส้มตำนะครับ
เฮ้ย อยากให้จอมไปอยากให้แต่ว่ากินหมด เมื่อนั้นผมตำแจ่วแมงดา ตำไปเมื่อเช้า กิน อ่ะกลับมาแรงหายพวกนี้ไปสีกินหมดอ่ะ
บ่ได้กิน
โอ้โหอามึงเทียนนะครับ
อ๋อพวกนี้
โอ้ เสียบ
มันพวกเบาๆฟีนี่มากินพวกนี้ เนี่ยกับข้าวอันนี้กับข้าวโอเอทหารนะครับเนี่ยเขาไปฝึกมา แล้วได้กินข้าวกล้องครับไปฝึก ส้มตำหมูโจ ลองชิมเบิ่งส้มตำหมูโจกัน
โอ้ยทำได้แต่
บอกได้คำเดียวว่า สุดยอด
สุดะสุดะ มีสองมันได้อยู่นะ
เดี๋ยว
มีสอง กินง่าย เกี่ยวนี่ออกมือบ่
บ่ได้เลย
เกี่ยวพวกนี้ไปแต่
ในห้อง
ส่งสิเป็นไข่เปล่า โอ้บุ้มเลยผสมมาดิ
อืม
หมอก็คือเดี๋ยว
ดังไฟบ่ได้แล้วช่วงนี้
เนี่ยเพิ่งมาตกเนี่ย
อืม
ผมก็แปลกใจกันฮ้อนเหมือนกันมาตก
พอดีมือเปลี่ยนเป็นแก๊สวะ นะ
มันเปลี่ยนเหรอ
บ่ว่ามือวะ
เสียบเฉยมือนี่
กินข้าวจังหน่อยอ่ะ
นี่ของเราเขาเจ้าเฮ็ดก็ยังบ่แซ่บแบบแซ่บ
พอของร้อยไป
ครับ กินตอนเที่ยงหมดแบบแซ่บ
แซ่บเด้อ
เอเทียไปวัดขี้ผู้เดียวเนาะ ขี่ไปส่งเขากอง
อืม
แบบห้า ผมเอาไข่เอาไก่ให้บ่กิน
บ่กินเนาะ อาหารก็เบิดแล้ว
มันติดอาหารแมว
แมวเนาะตัวเดียวนะ
ปลา
แมว
เอาเลย
เอาเนี่ย อันนี้กล้องนี่นี่ปลา กินไป ข้าไปลูกวะ ข้าไปกิน จะได้ลูกตายเบิดเนาะ
ครับ
เดี๋ยวตัวเดียว
มันกี่ดื้อมันเข้าไปในซอกไว้มันออกมาบ่ได้
เดี๋ยว
แสดงว่า ตายจ้ำ มันกี่ดื้อ แม่นหาบ่เห็นมัน
มันคือบ่ห้องนะแม่มันซอยอ่ะ
เอาแทงว่าพี่บ่ทันเปิดเบิ่งแผนหรอ
บ่
ช่วงให้เขาปรับวินัยทหาร
อืม
เสียงภาพปรับวินัยทหาร
อืม
แมว แต่ช่าง พวง
ไปกับสนั่นแล้ว คือเก่าอาจารย์เลย
บ่พวกรุ่นน้องมันบ่มาเขาเว้น
อืม
พวกนี้มันเขาเด้ พี่เสียมไปเบิ่งเมื่อมือ เจ้าทหารต้องเมื่อมือ
อืม กลับไปเลยพี่เจม ไอ้เหมียว หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว โอเคนะครับขอจบการถ่ายทำแค่นี้ก่อนนะครับ ขอพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ สวัสดีครับ